อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมพาชมแม่บี้เด้อทุกท่านนี่ครับผมไหมชุดแรกออกแล้วนะครับทุกท่านเนาะวันนี้วันที่13นะครับผมก็อีกไม่เกิน4วันทุกท่านนะครับผมก็จะออกหมดเนาะหูคำจะส่งให้ตามคิวสั่งจองเด้อทุกท่านเด้อรอหน่อยเด้อ ครับผมเนาะเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะเข้าไปส่งพร้อมๆกันนะครับผมจะได้ส่งรวดเดียวเนาะ อาจจะแบ่งส่งนะครับผมเป็น2ชุด2วันนั่นแหละครับทุกท่านแต่ว่าอยู่ในช่วงวันที่15ถึง18นะครับผม แต่ว่าถ้าช่วงไหนวันส่งนี่ตรงกับวัน <coughs> ส่งวันศุกร์เนาะมันจะไปติดไปรษณีย์วันเสาร์อาทิตย์นะครับทุกท่านเนาะกลัวมดมันมาเจาะไข่ไหมเราก็จะเลื่อนไปส่งเป็นวันอาทิตย์นะครับทุกท่านส่งออกวันอาทิตย์ของจะถึงวันจันทร์วันอังคารนะครับผมอย่างช้า นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้านะครับผมหน้าเพจเนาะ นะครับผมสั่งมาได้แน่นอนนะครับผมทุกท่านนะครับผม ขายซื้อขายจริงเด้อไม่ได้หลอกลวงใครเด้อผมคำนะจะบอกให้ <laughs> นะครับผม แล้วก็ถ้าไม่มีของให้ก็ไม่เอาเงินลูกค้าด้วยครับโอนคืนเต็มนะครับผม หรือว่าในสมมุติว่าท่านที่สั่งไปแล้วถ้าก่อนส่ง อดทนรอไม่ได้หรือว่าจะเอาเจ้าอื่น ได้เจ้าอื่นแล้วหรือว่ามีปัญหาติดขัดไม่เลี้ยงอะไรแบบนี้ก็แจ้งได้เลยโอนเงินคืนให้เต็มจำนวนสำหรับท่านที่โอนสำหรับท่านที่แบบสั่งปลายทางก็สามารถแจ้งได้เลยทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับผมมันเป็นของซื้อขายเนาะแล้วก็ เราสั่งเนาะเราไม่สะดวกเราก็ไม่เลี้ยงก็ดีแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปก็จะเป็นภาระนะครับก็แจ้งหูคำได้เลยนะครับผม ไม่ได้ว่าอะไรนะครับทุกท่านเนาะเราเข้าใจนะครับทุกคนมีเหตุจำเป็นส่วนตัวทุกคนนะครับผม งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับผม ตัวป้อมๆนะครับแม่บี้ก็ได้ตุ้ยๆนะครับผม คือถ้าเรายิ่งเราเลี้ยงสมบูรณ์ตัวเขาจะยิ่งให้รังใหม่เขายิ่งโตขึ้นนะครับแล้วก็แก่นนะครับผมก็จะโตขึ้นอีกนิดนึงอันนี้ก็คือ ตอนเลี้ยงอาจจะแออัดไปนิดนึงนะครับทุกท่านเนาะ ครับอันนี้แหละครับบี้ออกวันแรกทุกท่านเนาะนะครับผม วันแรกชุดแรกนะครับผม <laughs> ชุดแรกเนี่ยมีอยู่3เซตเซตละ10เซตละ10กระด้งแบบนี้ถ้าเราขยายออกเรายังขยายออกไม่หมด ทุกท่านบางทีเราก็ไม่เอามารวมกันเยอะเพราะว่าอีปากแหลมเนี่ยมันหลายนะครับทุกท่านมดด้วยนะครับผมเราต้องระวัง นะครับผมก็อยู่บ้านยายนะครับผมแล้วก็ให้พี่เอามาส่งนะครับผม ส่งยามแรงๆก็ยังไงมีรังเน่ารังเสียอยู่นะครับผมทุกท่านบางที นี่ขนาดบ้านเราใกล้ๆกันจังหวัดเดียวกันแบบนี้ครับผม นะครับ แต่ว่าถ้าส่งมาไกลเนี่ยก็ธรรมดาเด้อรังเน่าเสียทุกท่านเวลาท่านสั่งพันธุ์ใหม่ไปเนี่ยต้องเข้าใจนะครับผมว่ามันจะมีรังเน่ารังเสียนะครับทุกท่านเนาะอาจจะไม่ต้องจะไปโทษคนส่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม คือต้องเห็นใจกันนะครับ ต้องเข้าใจแหละครับผมเหมือน Hookkham เนี่ยถ้าลูกค้าสั่งเป็นลังเนี่ยโอ้ยิ่งสบายเลยนะครับผมแล้วก็ต้องแจ้งลูกค้าด้วยว่า ถ้ามันเกิดเน่าเสียอะไรมาเนี่ยเราไม่เคลมนะมันเป็นของสดอะไรแบบเนี้ยเราก็บอกไปได้นะครับทุกท่านเนาะแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนนะครับผม นะครับ Hookkham ก็จะบอกเลยเพราะว่าบางทีเป็นรังเราก็กะเกณฑ์ไม่ได้ตัวผู้ตัวเมียเยอะนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิด ไม่เกิดนี่คือยังไงไม่เกิดคือทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็ คนซื้อนี่ต้องเข้าใจเลยเป็นหลักก่อนนะครับผมว่ามันจะมีเน่ามีเสียแล้วก็มันอยู่ในรังเรามองไม่ออกบางทีเราสั่นเนี่ย บางเจอไอ้พันธุ์ที่ตัวบี้ใหญ่ ผู้กับเมียใหญ่พอๆกันเราสั่นเนี่ยบางตัวเนี่ยผู้ทำรังใหญ่กว่าเมียก็มีนะครับผม เราอาจจะมีบางรังที่เจอนะครับผม ซึ่งเราก็ต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับ เมื่อเช้านี้ออกมาก็เหมือนที่ให้ทุกท่านเห็นนะครับผมตอนช่วงตีสี่ตีห้าเอานิดนึงใน อัลบั้มที่โพสต์ไปเนาะทีนี้พอสายมาเห็นแสงขี้ตะเวนนะครับก็จะเริ่มออกเยอะขึ้นนะครับผมทีแรกมีแต่ตัวผู้ออกก่อนแล้วทีนี้ตัวเมียเริ่มตามมาครับลูกสาวตุ้ยๆเริ่มตามมา แล้วมีจุดดำๆนี่คือฉี่เขาเนาะมันก็จะฉี่นิดนึงนะครับผมพอเราแบ่งออกก็ยังหนาอยู่ที่จริงต้องออกอีก2กระด้งเป็น20นะครับผม10กระด้งนี้